สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปที่สามนะครับของ ค่ำคืนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะ นำเสนอสูตร สิบ บนตัวเดียวนะครับ ส่วนสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็สามารถ กดย้อนเข้าไปรับชมได้ที่หน้าช่องนะครับ ก็กดไปที่ ช่องนะครับ แล้วก็ กดคำว่า วิดีโอนะครับ ก็จะเจอคลิปใหม่ๆ แล้วก็ สูตรใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะ นำเสนอให้เพื่อน ได้รับชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ยังไม่ได้รับชมนะครับ คำนำนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกท่านนะครับ หลักร้อยตัวเดียวนะครับนำเสนอไปแล้วก็อยากจะ นำเสนอนะครับสูตร หลักสิบบนตัวเดียวนะครับ สถิติของสูตรนะครับก็เดินอยู่ที่หกงวด เช่นเดียวกับสูตรหลักร้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะ ทวนสถิติของสูตรคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะ ไปคิดคำนวณนะครับพร้อมๆกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับใน สองงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลนะครับออก แปด หก เจ็ดนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับก็มาที่หก หลักสิบนะครับ งวดถัดมาออก หก หนึ่ง แปดนะครับมาที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับออก เก้า หนึ่ง เก้า มาที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับออก หก สี่ สองนะครับมาที่สี่ งวดถัดมานะครับออก ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมาที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับออก หนึ่ง เก้า หกนะครับมาที่เก้า มาดูกันนะครับว่างวดที่เจ็ด ผลคำนวณนะครับจะ ได้ตัวไหนเด่นนะครับ ก็มาคิดวิเคราะห์แล้วก็ คำนวณนะครับพร้อมกันนะครับ มาดูสูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับของสูตรนี้ จะใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกกับหลักสิบล่างสองครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักสิบนะครับสามตัวท้ายที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่สองบวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สอง บวกหลักหน่วยนะครับสามตัวท้ายที่สอง และที่ขาดไม่ได้ครับก็คือบวกสองนะครับเป็น ค่าคงที่ จากสูตร สองบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกหกนะครับบวกสี่บวกสี่บวกสองบวกสามบวกหก บวกสองเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ ยี่สิบเก้า ใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขเก้า นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก หนึ่ง เก้า หกนะครับ งวดนี้ก็มาที่เก้า หลักสิบนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ ก็ อยากจะคำนวณนะครับไปพร้อมกับ เพื่อนๆสมาชิก เพื่อนๆสมาชิกจะได้ รู้วิธีการคิดแล้วก็ คำนวณไปด้วยนะครับ ผลรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งออก สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกนะครับ สองตัวท้ายนะครับออก ศูนย์สองนะครับ สามตัวหน้าที่หนึ่งออก แปดหนึ่ง เจ็ดนะครับสามตัวหน้าที่สองออก หก เจ็ด เก้า สามตัวท้ายที่หนึ่งออก สองหนึ่ง สามนะครับสามตัวท้ายที่สองออก หก ห้า สองนะครับ ก็ได้ ผลรางวัลนะครับตาม ที่กองสลากได้ ถ่ายทอดสดออกมานะครับก็ได้ตามนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับได้ ดูให้จบนะครับก็จะได้รู้ วิธีการและก็ แนวทางนะครับในการคิดคำนวณนะครับของสูตรแต่ละสูตรนะครับ สูตรหลักสิบบนตัวนี้นะครับสูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับก็จะใช้ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนนะครับบวกกับ หลักสิบล่างสองครั้ง บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักร้อยนะครับสามตัวท้ายที่สอง บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สอง บวกหลักหน่วยนะครับสามตัวท้ายที่สองนะครับ และก็บวกสองนะครับเป็น ค่าคงที่ ค่าคงที่ก็จะ บวกทุกงวดนะครับ จากศูนย์นะครับ หกบวกศูนย์นะครับสองครั้ง บวกสอง บวกหนึ่ง สองครั้ง บวกหก บวกห้า บวกสองนะครับแล้วก็บวกสองเป็น ค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับ ผลคำนวณนะครับหลักสิบส่วนนี้เท่ากับ ยี่สิบห้านะครับ ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขห้า นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว จากผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดก็จะเด่น ห้านะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก เดือนหก ปีหกห้านะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่ อยากจะนำเสนอนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกได้ ติดตามสถิติของสูตรนะครับแล้วก็ได้เป็นแนวทางกันนะครับใน งวดนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนำไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า สูตรนี้นะครับที่ ผมคำนวณนะครับกับ ผลรางวัลจะออกมาตรงกับ ที่คำนวณหรือเปล่าครับก็มารอลุ้นนะครับ ไปพร้อมกันในวันที่สิบหกเดือนหกปีหกห้านะครับ สำหรับสูตรต่างๆนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกคอมเมนต์หรือว่าขอมานะครับผมก็จะ พยายามนะครับนำ สูตรที่เพื่อนๆขอมานะครับก็ อยากจะ มานำเสนอให้เพื่อนนะครับได้ รับชมกันนะครับก็ฝาก ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆกับสูตรใหม่ๆนะครับที่ ผมอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนได้รับชมและก็ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็พบ กันใหม่นะครับใน คลิปถัดไปนะครับก็จะเป็นสูตร หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับสถิติของสูตรนะครับก็เดินอยู่ที่หกงวดเช่นเดียวกันนะครับก็ฝาก รับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ